หอการค้าไทยจีนพร้อมหนุนเป็นทีมไทยแลนด์เชื่อมการค้าการลงทุน 2 ประเทศ นฤมล ภิญโญสินวัฒน์เผยหอการค้าไทยจีนพร้อมร่วมมือทำงานกับรัฐบาลเป็นทีมไทยแลนด์พัฒนาความสัมพันธ์ด้านการค้าและการลงทุนทั้งสองประเทศ วันที่ 19 มกราคม 2567 ศาสตราจารย์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ผู้แทนการค้าไทย พร้อมด้วยที่ปรึกษาผู้แทนการค้าไทย นายพิริยะเข็มพลอดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐประชาชนจีน และนายพิรัตน์สิริขวัญชัยอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานด้านยุทธศาสตร์เดินทางมาเยี่ยมหอการค้าไทย จีนร่วมหารือแนวทางส่งเสริมการค้าการลงทุนไทย จีน โดยมีนายณรงค์ศักดิ์พุทธพรหมคนประธานหอการค้าไทย จีนนายบุญยงยงเจริญรัตน์และนายประสงค์เอาลาน รองประธานร่วมให้การต้อนรับ ผู้แทนการค้ากล่าวว่าในสัปดาห์หน้าจะนำคณะเดินทางไปประเทศจีน เพื่อหารือกับผู้บริหารระดับสูงของภาครัฐและภาคเอกชนจีน จึงถือโอกาสนี้มาระบอฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้นำหอการค้าไทย จีนเกี่ยวกับแนวทางอการผลักดันและส่งเสริมการค้าไทย จีนในด้านต่างงโดยนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับการค้าการลงทุนระหว่างไทยกับจีน พร้อมเน้นย้ำให้รัฐบาลทำงานร่วมกับคณะหอการค้าไทย จีนเป็นทีมไทยแลนด์เพื่อส่งเสริมการลงทุนและอำนวยความสะดวกด้านการค้าให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น ทางด้านนายณรงค์ศักดิ์พุทธพรหมคนประธานหอการค้าไทย จีนกล่าวว่าหอการค้าไทย จีนยินดีที่จะสนับสนุนการทำงานของรัฐบาลเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ด้านการค้าของทั้งสองประเทศ ซึ่งปัจจุบันรัฐบาลจีนมีนโยบายเปิดกว้างทางการค้าและให้ความสำคัญกับสินค้านำเข้าจากประเทศต่างๆดังนั้นไทยจึงควรเร่งส่งเสริมการนำสินค้าคุณภาพไทยไปขายยังตลาดจีนให้มากขึ้นโดยเฉพาะสินค้าเกษตรรัฐซึ่งการเข้าร่วมงานมหกรรมสินค้านำเข้านานาชาติจีนหรือที่จัดขึ้นทุกปีก็เป็นอีกช่องทางสำคัญที่รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรควรให้การสนับสนุนและส่งเสริมผู้ประกอบการไทยเข้าร่วมให้มากขึ้น หอการค้าไทยจีนมีสมาพันธ์ที่เป็นศูนย์รวมของนักธุรกิจจีนในประเทศไทยมีสมาชิกเป็นสมาคมการค้ากว่า 70 สมาคม จึงเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญที่จะช่วยผลักดันให้เกิดความร่วมมือด้านการค้าไทยจีนอย่างเป็นรูปธรรมและการประชุมสมาพันธ์หอการค้าไทยจีนซึ่งจะจัดขึ้นในทุกๆ 2 เดือนก็เป็นเวทีที่จะช่วยเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเสริมสร้างความเข้าใจระหว่างภาครัฐและเอกชนไทยจีนได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ในระหว่างการหารือทั้งสองฝ่ายยังได้พูดคุยในประเด็นการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าไทยจีนด้านต่างๆอาทิระบบโลจิสติกส์รถไฟฟ้าความเร็วสูงพลังงานสะอาดรถยนต์ EV ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เป็นต้น หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายต่างร่วมอวยพรเนื่องในวันปีใหม่และวันตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงโดยขอให้ทุกฝ่ายทำงานราบรื่นบรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้